ดังๆ
Birthday, happy birthday to you.
อ้าวเปล่า ขอให้แม่มีความสุขนะคะพูดดิ
ขอมาจุกหน่อย
เดี๋ยวพูดชัดๆ
Happy birthday to you.
เป่า แรงๆ
Happy birthday to you.
เป่า อ้าวเป่าได้แล้วเป่า
Happy birthday to you.
เป่าแรงๆแรงๆ <laughs> มีแต่น้ำลายเดี๋ยวหน้าไฟไหม้นะไฟมันร้อนเป่า นี่ เนี่ยเป่า โหมีแต่น้ำลาย เอามือพัด นี่ เอาเป่าหนึ่งสองเป่า โอ้ตบมือ
เย
พูดดิพูดว่าขอให้แม่มีความสุขนะคะ
้
พูดดิพูด เร็ว พูดก่อนพูดก่อน เร็ว พูดตามพ่อ ขอให้แม่
ขอให้แม่กิน
ดังๆดังๆขอให้แม่
ขอให้แม่
มีความสุขนะคะ
นะคะ
ขอให้แม่
มีขอให้แม่
มีความสุข
มีความสุข
นะคะ
นะคะ
<laughs>
ให้แม่
มีความสุขนะคะ
นะคะ
ขอให้แม่
มีขอให้แม่
มีความสุข
มีความสุข
นะคะ
นะคะ
<laughs>
<laughs>
ปากหรืออะไรปากหรือตูด <laughs> อ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอากินเลยลูก <laughs> ไม่ต้องมาจิ้วพอเลย พอยังเก็บได้แล้ว
ที่จะมีวิธีการจัดการกับขยะแบบ cool ๆมาฝากพวกเรากันครับ
อร่อยปะ
ที่เราสั่งอาหารมาส่งที่บ้านบ่อยๆจะทำให้เราเจอปัญหาขยะที่มากขึ้นในรูปแบบต่างๆ
กินเองกินเองเป็นไงล่ะ
ภาชนะและขยะอย่างถูกวิธีค่ะเริ่มจากแยกเศษอาหารออกจากภาชนะประเภทพลาสติกและกระป๋อง
เลอะหมดเลย
และควรล้างให้สะอาด
พอยังอิ่มยัง
ทิ้งลงถังขยะ
อิ่มยังเอาไปเก็บก่อนไป อาบน้ำไป
เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เราแนะนำให้ใช้
เห็นไหมเลอะหมดแล้ว
ในธรรมชาติได้ค่ะ ส่วนภาชนะและผลิตภัณฑ์แบบ ก็ต้องทิ้งในพื้นที่ที่เหมาะสมเท่านั้น
พอยัง
ไม่เช่นนั้นจะย่อยสลายไม่ได้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้ววิธี เป็นเทรนด์แฟชั่นที่กำลังมาแรงซึ่ง Pop Up Store จะไม่ใช่ร้านที่ตั้งขึ้นมาถาวรนะคะ
อร่อยไหม
แต่ตั้งขึ้นมาในโอกาสพิเศษ
อร่อยปะ
ในสถานที่สุดพิเศษ แล้ววันนี้ทางรายการขออัปเดตข่าวแฟชั่น ให้บรรดา fashionista ที่กำลังอยากจะ dress up
เออเออ
อัปเดตเทรนด์แฟชั่นค่ะ กับ Bottega Veneta แบรนด์เนมชื่อดังแฟชั่นอิตาเลียน
<laughs> เลอะไหม เพราะว่าอาบน้ำใหม่เถอะนะ
ที่ได้เปิด
อาบน้ำใหม่นะ
Store ขึ้น ที่สถานที่สุดพิเศษ อย่างสยามพารากอนศูนย์การค้าระดับ world class
ไหนมาถ่ายรูปหน่อยหันมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
แสดงผลงานการออกแบบคอลเลคชันประจำฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวของปีนี้
นี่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 เดี๋ยวพ่อให้ดูนี่นี่โอ้โหน่ารักจังนี่
ที่สำคัญ สถานที่พิเศษ Limited Edition มาให้บรรดา fashionista ได้เลือกชม เลือกนำเทรนด์ก่อนใครอีกด้วยนะคะคุณบอส
นี่นี่นี่เดี๋ยวพ่อไปดู
เพราะทำไม
พ่อถ่ายรูปหนู
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยต้องทำไง อร่อยทำไง ทำมือไงอร่อยอ่ะ ไหนทำมือเยี่ยมทำไงหันมาดูดิไหนท้ายพ่อดูเร็ว เยี่ยม
ไอชิม ไอชิม
ดูดให้หมดเลย เดี๋ยวหกนะ เอาหยดแล้วหยดแล้วหยดแล้ว นี่ พอยังพอแล้วมั้ง พอแล้วนะพอเก็บแล้ว โอเคไหม
ไอชิม
<laughs> นั่นแหละจับในกลวยนั่นแหละอ๋ออ๋ออ๋อ
ช่วงที่1สนับสนุนโดยศูนย์การค้าสยามพารากอน
นี่ปากหรือตูดเนี่ย เอาไม่ต้องไม่ต้องนี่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 เช็ดเช็ด เช็ดเช็ด
ไฟไม่ปิดไฟ
เอาคำไงกัน
พอเดียว
ไฟ
ใครให้ใครปิดไฟ
อันนี้
ฮะ
อันนี้
อานิวอยู่ข้างล่าง เธอเดียว
อันโถ
โอ้โธ ให้ใครปิดไฟ <laughs> ทำไมต้องเป็นแม่ด้วยล่ะ พ่อไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้
ต้องเป็นแม่คนเดียว คนเดียวเลย ใช่ไหม
พูดไป
พ่อไปไม่รักพ่อเหรอ
แม่รักพ่อ
ทำไมถึงไม่รักอ่ะ พ่อเอ๋อ
เออ
พ่อหูกลางไหม
หูกลาง
ลาลี่หูกลางไหม
หูกลาง
หูกลางเหมือนใคร หูกลางเหมือนใคร เอาคันเอาคัน นิ้ว
กินนม ปิดไฟ
โอ้โห ไหนดูดิแม่ดูคอดิเนี่ยอะไรแดงเนี่ย พ่อเอ๋อไหมพ่อเอ๋อไหม พ่อดิวเอ๋อปะ ลิเอ๋อไหม อ่ะปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วก็ เปิดไฟ อ่ะปิดไฟ ปิดไฟแล้วเปิดไฟ ปิดไฟ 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 เก้าเก้า ปิดไฟ เปิดไฟ เอ๊ะเปิดไฟ พอยังนอนยัง ปิดไฟ เปิดไฟ นอนยังอะ ปิดไฟ เปิดไฟ ปิดไฟ
ไม่ใช่
ให้ใครปิดไฟ
แม่
อ่ะโอเคแม่ก็ได้ แม่ลุกนะ
แม่ลุก
แล้วแม่ก็ออกไปเลยนะ เรียกอะไรกันพอนะเงยคอยแม่เลย
หยุด หยุด
นู่นสั่งไปทางมันนู่นนะ สั่งไปทางมันนู่น
เนี่ย ไม่ต้อง
กลัวเปล่า กลัวเปล่า
นะ ตอนนั้น
กัดโดนกัดแน่โดนโนกัดแน่กลัวป่ะ
ไม่กลัว
แล้วถ้าโนกัดทำไง ถ้าโนดื้อทำไง นะ โนดื้อทำไง
อะไรนะ
ทำไงทำไงทำท่าไงว่ายน้ำทำท่าไง เร็วทำดีๆเร็วดิ นี่ทำไง ทำไง แดดร้อน ก็วันนั้นก็ไปเที่ยวมาแล้วไง แดดร้อนไหนทำท่าก่อน
ไปนอน
โอ้ ทำไมงอแงจัง
ไป
ดูอันนี้ดูอันนี้
เออดูก่อน
ตาค่ะหลับตาห้ามลืมหลับตา
เอามือวางเอามือวางหลับตาก่อน เงยหน้าหลับตาหลับ
นั่งสมาธิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มันต้องศึกษาบ้างแบบนี้
ห ก เจ็ด
ว่าเออทำยังไงยังไงเฟิร์นเนี่ย
แปด เก้า 11
แมลง
12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 23 24